โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
ตายคู่
เอาตายคู่อ่ะ
ไม่น่าห้าวเลยไม่น่าห้าวเลยกดที่มันเป็นรูปไอ้นี่เลยพี่
เอา กดผิด
เกิดที่เดิมไหมล่ะ
ก็เกิดที่เดิม
GAMMA
ที่เดิมตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห
ว่า 3ถ้าพี่อยากรู้ว่าจุดไอ้นี่เราอยู่ไหนพี่ก็ดูตามมันเนี่ย เฮ้ยมันตามมา
ลากมาหาเฉยเอาที่นอนพังอ่ะเว้ยใช้ได้ครั้งเดียวใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ
ไม่ที่นอนยังไม่พังที่นอนยังอยู่
อ้าวทำไมพี่กดใช้ไม่ได้ โอ้โห
ไอ้แรปเตอร์เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยว
คอยรับฟาร์มก่อนแล้วกันเจอ
คือมันกดได้แค่รอบเดียวอ่ะไอ้เนี่ย
โอ้โหต้องมาสร้างวุธใหม่หมดเลย
ใช่ต้องสร้างอาวุธ มึงยังไม่เลิกตามกูอีกเดี๋ยวกูก็ทุบให้เดี๋ยว เวลาหมอกลงมองโคตรยาก ต้องการหาศพเก่าศพเก่าอยู่ไหน
เขียน59แล้ว กลับไปโดนตีแน่นอน
มันมีไฟสีเขียวบอกอยู่อ่ะของพี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่บ้านเก่า
ไม่สีเขียวเขียวอ่ะมันจะมีเหมือน airdrop อ่ะ แต่เป็นสีเขียวอันนั้นคือศพเรา
อ๋อฮะ คือแล้วมันมีพวก raptor เฝ้าอยู่ป่ะเนี่ย
ไม่มีแล้วแหละ ตามไฟสีเขียวของตัวเองอ่ะ
นี่มันไฟล่าสุดนี่ไฟก่อนหน้านั้นมัน ศพเปล่า ไม่มีของอ่ะไม่ตายสองรอบติดเลยนี่ เดี๋ยวหลังคามันจะเป็นแบบไหนอ่ะ
มันจะเป็นแผ่น
แผ่นขาวนี่
ๆอืม
แผ่นขาว
แผ่นไม้ก็ได้ เดี๋ยวผมสร้างให้ก็ได้
จะหาของเพิ่มนะ
พี่หาไฟเบอร์กับไม้มาให้ผมก็พอ
โอเค
แคสด้วยก็ดี ถ้าพี่อยากหนีพวกไอ้ raptor พวกอะไรทันพี่ก็ up speed กับ stamina เอา
โอเค
แล้วก็ damage สัก150อ่ะกำลังดี150ถึง180อ่ะกำลังจะดี เหมาะกับให้เราจับสัตว์เลี้ยงด้วย
ไม้ได้แค่สอง
พี่ นั่นแหละถ้าพี่ได้ไม้ได้อะไรพี่วางไว้ในกล่องเลยนะ
โอเค
ผมว่าเนื้อ ที่ไว้กินอยู่ในนี้นะ
ไหนในกล่องอะ
ใช่เอาไว้ให้พี่กิน
โอเค
คนละ25ไอ้คนละ31อันของผมได้25ของพี่ได้ยี่ไอ้31โอเคตามนั้น มีเบอร์รี่ดำก็เก็บไว้ในกล่องเลย เบอร์รี่ดำกับ เนื้อเน่า เอาไว้ครับยาเขียว ยาสลบ มันจะได้จับสัตว์ได้ ยิ่งช้างป่ายิ่งดีนะพี่
อืม
มันจะได้เห็นสัตว์ง่าย
แล้วคือสัตว์เลี้ยงเราคือมันไม่ได้หนีหายไปไหนใช่ไหมนี่ สัตว์เลี้ยงเรามันไม่ได้หนีหายไปไหนใช่ไหมนี่
ใช่ใช่เพราะว่าผมไอ้นี่ไว้ไง ผมให้มันอยู่นิ่งไว้ จะให้มันเดินก็ได้นะแต่ไม่เอาอ่ะกลัวมันหาย
อ๋อ
ผมจะเหลือแต่ช่องกลางไว้นะเพราะว่าเอาไว้เดินเข้าออก
โอเค
อุ้ย มีตัวสวยอีกแล้วพี่ คอยาวไอ้ยไม่ใช่คอยาวนี่หว่ามันชื่ออะไรวะสเตโกเออพี่มาดูอ่ะสเตโกยังสวยเลยอะ
แป๊บนะ เดี๋ยวกิน ของ
เหลือแค่บ้านไอ้หลังคาใช่ไหม
ไหน เดี๋ยว นั่นเหรอสติโกเลย
ใช่ยังสวยเลยอะ สีเขียว
RGB ไม่ใช่ RGB สีเขียวสีเดียว เรียกว่า RGB ทำไม คือมันไม่ทำร้ายใช่ไหมมันก็ทำร้าย
ทำดิอย่าไปตีอะ ถ้าตีก็โดนมันสวนกลับแค่นั้นแหละแต่ถ้าไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำอะไรเรา เสร็จแล้ว
ทำประตู
ทำด้วยเหรอ
ทำเผื่อไว้ประตูมันใช้อะไรบ้าง อ๋อนี่ไงประตู
ไปเราทำเหล็กต่อ จะไปยุคเหล็กอยู่แล้ว ไม่น่าไปหาเลปเตอร์เลย
อดเป็นยุคเหล็ก <laughs> ติดแงกยุคหิน
เรายังยุคไม้ยุคหินอยู่เลยเนี่ยมันควรไปยุคเหล็กนานแล้วนะ เหล็กแค่ทีละอันสองอันนี้เต้า
เนื้ออยู่ไหนอะ
ฮะ
เนื้อน่ะ
เนื้ออะไร
ก็พวกเนื้อของกิน
นี่ไงกล่องที่ผมอยู่นี่
เฮ้ยตู้วางไม่ได้เนี่ย
จะวางเลย
วางประตูเลย
มันต้องวางที่เปิดประตูก่อนดิ
ที่เปิดประตู
แป๊บเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวรอหนึ่งเอาไม้ก่อน
แบบนี้เหรอ
เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้ด้วย
โอ้แล้วมันต้องสร้างอันนี้ด้วยกำแพง
กำแพงหินเอ้ยกำแพงไอ้นั่นเลยนะไม้เลยเด้อ
มันต้องการไม้เยอะ โอเคได้ไม้มาเพิ่มละ
นะ
ได้ไม้มาเพิ่มละอีก176
เดี๋ยว เก็บไว้ก็ได้พี่
โอเค
เพราะว่ามันเผื่อไว้ไอ้นี่เอาเผาไอ้นี่ไงเผาเหล็ก เหล็กเนี่ยหายากสุดละ ต้องทุบหินทีละก้อนสองก้อนและเปอร์เซ็นต์มันเจอน้อยมาก เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอเหล็ก23%มันแล้วแต่ก้อนด้วย บางทีก็ได้สองอันบางทีก็ได้น้อย บางทีก็ไม่ได้เหล็กเลยก็มี
ศพไม่หายสักที
ไว้งั้นแหละเอาไว้เผื่อไอ้นี่เรา จำทางบ้านไม่ได้
โอเค ดีเลย เป็นแสงก็แบบเป็น
ไม่เก็บมันก็พอ
safe zone
อย่าไปเก็บอย่าไปทุบมันแค่นั้นแหละ นี่ไงถ้าพี่จะเอาเนื้อมาเอาเนื้อในตัวนี่ก็ได้นี่ สัตว์เลี้ยงเรามีเนื้อโคตรเยอะเลย
เออเราสำรองไปเยอะเลย
แม่งตัวแดกเนื้อไงวะ มันเป็นสัตว์กินพืชไม่ใช่เหรอ
มันอาจจะดูดเนื้อเอาก็ได้อะมันไม่ได้กินเนื้อ
ฆ่าเต่าก่อน สองตัวเหรอ แค่ตัวเดียวกูจะฆ่าไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลากมาทำไม
ลาก
อืม
สวย
โอ้ย ฝั่งนี้นี่เลยตีจากตูดตีที่ตูด ตีจากตูด
ขวานนะใช้ขวาน
เฮ้ย
ใช้ขวานฟาร์มใช้ขวานฟาร์ม
เอาหอกอยู่ไหนวะ หอกหาย
ออกหักมั้ง
หอกหาย
นี่ได้เนื้อได้คิดปินได้หนังเต็มเลย ถ้าพี่อยากได้เนื้อไอ้หนังเยอะอะพี่ต้องใช้ขวานฟาร์ม
โอเค
ขาดตอนนี้ขาดแค่เหล็กเหล็กอีกสอง
เอาขวานไปฝากที่ตัวสัตว์เลี้ยงได้ไหมนี่
ได้หมดเลยฝากอะไรก็ได้ได้หมด
เออฝากไว้ก่อนแล้วกันเผื่อตาย
อู้ได้เหล็กเยอะเลย ไม่คิดเลยว่าก้อนเล็กๆจะได้เหล็กเยอะขนาดนี้
<laughs>
ได้7 อัน
โอ้โหถึงขั้นสร้างปืนกลเลยนะ
ฮะ
<laughs> ไม่ของที่คราฟไงพอเลื่อนลงมาข้างล่างมีแต่ของแบบยุคปัจจุบันแล้วเลย
มียันบาซูก้าเข้ามา ถ้าเน้นเราจะเน้นพวกของใช้ก่อนแล้วก็พวกอาร์มของสัตว์พวกสัตว์อื่นๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตาอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เอาเตาพังแล้วเหรอมีเนื้อปะมีเนื้อปะขอกินขอกินแกตายแล้ว
มีไหมมีเอา
เนื้อที่สุกแล้วอ่ะ
อ่า เก้าอัน
thank you
ใช้เสร็จแล้วเราต้องดับไม่งั้นเปลืองไม้
เอ้า เอ้ากดกินไม่ได้ไงนะเอ้า
เอ้ยได้สวิตตี้แล้ว
ไม่เป็นไรวะเนี่ยทำไมกดกินไม่ได้
กด E ไงกด E
แป๊บนึง
เอ้ยได้แล้ว
ไหนวะ
ได้ pickaxe เหล็กแล้วเย่เย่เย่ โคลานเลยพี่ pickaxe โคลานเลยพี่
ไหน อยู่ไหนอะ pickaxe อันนี้เหรอ อันจะ
pickaxe เหล็กที่ไม่ที่ผม craft ไว้ให้แล้วอ่ะ
อ๋อ
นี่ เวลามันพังพี่ก็เอามานี่แหละ
อ๋อซ่อมที่โต๊ะเหมือนเดิม
เอามา เอามา repair อยู่ที่เรา craft นั่นแหละ
โอเค
ดีเลย craft หาเหล็ก เราต้องการเหล็กเยอะ
<laughs> กลิ้งกันกระจุย เออทำเตาใหม่กัน
ผมกำลังจะทำเลย
อ้าว
ไม่แรงแรงพี่
ถ้าทำ วางไว้หน้าบ้านได้ไหมนี่
ได้หมดเลย
เออมันจะได้ใกล้ๆหน่อย
ผมกำลังฟาร์มหาเหล็กอยู่ โอ้ยผมรู้แล้วอะไรจะได้เหล็กเยอะ
อะไร
ไอ้พวกหินน้อยๆเนี่ยเศษหินน้อยๆอยู่เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เหล็ก23แล้วโอ้ยเรารวยแล้วเราเข้ายุคเหล็กได้แล้วนี่ อ่า
มีไม้อีกอันนึง
จะทำอะไรวะ
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ต้องรับมีแล้วแป๊บนึง กำลังทำหาไม้
ข้าวตรงนี้ก็ได้นะหนู
โอเคได้ที่อะ แป๊บนึง เสียงอะไรวะนะ
แหมในปีแกเหล็กมาโอ้โห ถางเกือบหมดป่าแล้วมั้งเนี่ย ก้อนหินนี่หมดเลย
น่าจะแค่นี้ก่อนแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน
ไปแล้วนี่
ใช่ใช่จะไปแล้ว
โอเคโอเค
เอ้ยใครเดี๋ยว ตัวอะไรเดินเสียงดังวะ โอ้โห
ก็นี่ไงไอตัวสเตโก
ไล่เอาบี แล้วก็กดออกอะ